รู้ทันกันมะเร็งเต้านมกันค่ะ สำหรับโรคมะเร็งเป็นโรคที่ยังเป็นอันดับหนึ่งที่นำมาซึ่งการเสียชีวิตก็คือมะเร็งเต้านมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.วริศราดาวันนะคะ หมอปอ สำหรับประเด็นวันนี้นะคะ ก็ขอนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเต้านม ซึ่งเป็นโรคที่สุภาพสตรีเรานะคะ พบอุบัติการณ์มากที่สุดก็คือมะเร็งเต้านมนะคะ แล้วก็เสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ และที่สำคัญเรารู้ทันแล้วป้องกันแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะมีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้าง และมีอาการอะไรบ้างที่เราควรรู้ก่อนที่จะลามไปสู่ระยะต่างๆนะคะ นี่คือหัวใจสำคัญของการเรียนรู้ในวันนี้ค่ะ มะเร็งเต้านมนะคะ เนี่ยยังคงเป็นโรคที่พบและนำมาซึ่งการเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยอยู่ก็คือบริเวณเต้านมนะคะ พบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย แล้วก็โดยผู้ชายเนี่ยมีโอกาสพบมากนะคะ เพียง 1% เท่านั้นนะคะ ของเต้านมทั้งหมดที่มีปัญหานะคะ จากการเก็บข้อมูลพบว่าผู้ป่วยจำนวนมากที่เป็นมะเร็งชนิดต่างๆ ในสถาบันมะเร็งแห่งชาติเนี่ยนะคะ พบว่าในปี 2559 มะเร็งเต้านมยังเป็นจำนวนผู้ป่วยที่เจอมากที่สุดในบรรดามะเร็งทั้งหมดนะคะ ดังนั้นถ้าเจอง่ายแสดงว่าเป็นง่ายนะคะ เจอเยอะแสดงว่าเป็นง่ายมาก ดังนั้นเราต้องรู้วิธีป้องกันตนเองนะคะ มะเร็งเต้านมเกิดจากความผิดปกติของเซลล์ที่อยู่ภายในท่อน้ำนมหรือต่อมน้ำนม เซลล์เหล่านั้นมีการแบ่งตัวผิดปกติไม่สามารถควบคุมได้ มักแพร่กระจายไปตามทางเดินน้ำเหลืองแล้วก็เข้าสู่อวัยวะใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ หรือแพร่กระจายไปสู่อวัยวะที่อยู่ห่างไกล ไม่ว่าจะเป็นกระดูกปอด ตับสมองเป็นต้นนะคะ ซึ่งนำความเสียหายมาให้กับร่างกายแล้วก็ครอบครัวนะคะ ที่เราจะต้องทำมาหากินแล้วก็อยู่ร่วมกันนะคะ ด้วยความหวังที่ว่าเราจะต้องไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐที่สุดนะคะเต้านมนั้นมีส่วนประกอบอยู่หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของไขมันนะคะ ต่อมน้ำนม ทำหน้าที่ผลิตน้ำนม ท่อน้ำนมนะคะ ทำหน้าที่รวบรวมน้ำนมที่ผลิตออกมาไปยังต่อมน้ำนม แล้วก็ออกมายังหัวน้ำนม หัวนมนะคะ เซลล์ต่างๆเหล่านั้นสามารถกลายพันธุ์เกิดเป็นมะเร็งได้ทั้งนั้น ทั้งต่อมเลยนะคะ โดยที่พบและเกิดความผิดปกติที่สุดก็คือเซลล์ท่อน้ำนมนั่นเองที่ก่อให้เกิดมะเร็งเต้านมนะคะ ดังนั้นมะเร็งเต้านมชนิดที่พบบ่อยที่สุดจึงมีชื่อที่เรียกว่า invasive ductal นะคะ carcinoma และชนิดของมะเร็งที่พบน้อยและเป็นมะเร็งของต่อมน้ำนม ที่มีชื่อเรียกว่า invasive lobular นะคะ carcinoma ซึ่งมะเร็งทั้งสองชนิดนี้มีวิธีการรักษาที่เหมือนๆกันค่ะ อีกชนิดหนึ่งที่สุดท้ายที่พบเป็นก้อนที่เต้านมเกิดจากมะเร็งจากที่อื่นแพร่กระจายมา เรียกว่า metastasis นะคะ carcinoma นะคะ ซึ่งอันนี้การรักษาจะไม่เหมือนกับมะเร็งที่เกิดจากเต้านม และการรักษาจะต้องรักษาตามชนิดของเซลล์ตัวแม่นะคะ ที่ส่งเซลล์มะเร็งแพร่กระจายมานั่นเองนะคะ ดังนั้นการเรียนรู้เรื่องการปกป้องมะเร็งไม่ให้เกิดขึ้นนะคะ เราต้องรู้เลยนะคะ อันดับแรกก็คือสาเหตุของความผิดปกติของเต้านมเกิดจากกรรมพันธุ์ก่อนว่ามีประวัติคนในครอบครัวเป็นมะเร็งเต้านมไหม มีญาติสายตรงนะคะ ที่เป็นมะเร็งเต้านมก็ยิ่งเสี่ยงเพิ่มขึ้น ผู้หญิงที่มีแม่น้องสาวพี่สาวหรือบุตรเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ ก่อนอายุ 50 ก็ควรได้รับการตรวจเช็คมะเร็งเต้านมนะคะ อายุเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นก็มีโอกาสที่จะเป็น ยีนที่มีความผิดปกติเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะคะ ส่งผลให้เกิดมะเร็งนะคะ บางคนอาจจะมีประจำเดือนตอนอายุน้อยกว่า 12 ปี หรือหมดประจำเดือนช้ากว่า หรือมากกว่าอายุ 50 ปีทำให้ร่างกายเนี่ยสัมผัสกับฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนนานกว่าผู้หญิงปกตินะคะ เช่นเพศผู้ชายเนี่ยอาจจะเป็นมะเร็งเต้านมได้น้อยกว่าผู้หญิงมาก เพราะผู้หญิงมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมมากกว่าผู้ชายถึง 100 เท่านะคะ นี่คืออุบัติการณ์ของการเกิดมะเร็งเต้านมนะคะ สาเหตุอีกตัวหนึ่งก็คือการกลายพันธุ์ของยีนนะคะ BRCA1 หรือ BRCA2 นะคะ BRCA ย่อมาจาก breast นะคะ cancer นะคะ gene มีความสัมพันธ์กับการเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งเต้านม และมีประวัติของมะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ในครอบครัวตั้งแต่อายุยังน้อย การสัมผัสกับฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศหญิงที่ควบคุมการเปลี่ยนแปลงของลักษณะทางเพศ โดยพบว่าถ้าในกลุ่มที่มีการสัมผัสกับฮอร์โมนเอสโตรเจนเป็นเวลานานๆนะคะ จะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งเต้านมได้ ส่วนใหญ่กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ อยากเปลี่ยนเพศนะคะ ก็คือรักกับเพศนั่นเองนะคะ อยากเปลี่ยนจากเพศชายมาเป็นเพศหญิง ก็มีการรับประทานฮอร์โมนกลุ่มเอสโตรเจนนะคะ กลุ่มนี้ก็จะทำให้กลุ่มที่ทานฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเต้านมได้นะคะ ลักษณะของการใช้ชีวิตประจำวัน เช่นความอ้วน ขาดการออกกำลังกาย ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรืออยู่ในที่ที่มีรังสีในปริมาณที่สูงก็เสี่ยง หรือมีโอกาสที่จะเกิดมะเร็งเต้านมมากกว่าคนอื่นเขานะคะ การตรวจเต้านมหรือการใช้เครื่องมือช่วยวินิจฉัย เชื้อชาติมีความสำคัญโดยผู้หญิงชาติตะวันตกเนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากกว่าหญิงชาติชาวเอเชียเรานะคะ ประวัติดื่มเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์เหล้าเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมอยู่แล้ว ผู้หญิงที่ดื่มมากกว่า 2-5 แก้วต่อวัน มีความเสี่ยงสูงกว่าผู้หญิงที่ไม่ดื่ม 1.5 เท่านะคะ อ้วน ความอ้วนนี่ก็เป็นเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจหรือก็เบาหวาน นะคะ แต่ก็ ยังทำความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเต้านมเพิ่มมากขึ้นด้วย นะคะ ไม่เลี้ยงลูกด้วยนมมารดา เนื่องจากช่วงให้นมบุตร จะทำให้มารดาไม่มีประจำเดือนมาเกิดการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนและป้องกันมะเร็งเต้านมได้นะคะ นี่ก็คือการตรวจนะคะในกลุ่มที่ เราจะต้องตรวจนะคะ ลักษณะที่บ่งชี้หรือสงสัยว่าอาจจะเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ ที่ควรพบแพทย์ทันทีก็คือคลำได้ก้อนแข็งในเต้านม มีความเปลี่ยนแปลงของลักษณะผิวเต้านม มีก้อนขรุขระ ผิวหนังแข็งหรือมีสีที่เปลี่ยนไปนะคะ ลักษณะของเต้านมเห็นรอยรูบุ๋มนะคะ หรือรูขุมขนชัดขึ้น ซึ่งทำให้ดูลักษณะคล้ายของผิวส้ม ซึ่งเกิดขึ้นจากการมีเซลล์มะเร็งอยู่ใต้ชั้นผิวหนังในบริเวณหลอดน้ำเหลืองนะคะ มีรอยบุ๋มของผิวหนังบริเวณเต้านม หัวนมบุ๋มลงไป ลองบีบดูมีเลือดออกจากหัวนม หรือมีน้ำเหลืองออกนะคะ มีหนองนะคะ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มเสี่ยงทั้งนั้นนะคะ เกิดความเปลี่ยนแปลงใดๆตามที่ กล่าวมานะคะ กับเต้านมเพียงข้างเดียวก็ตรวจได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ การจำแนกมะเร็งหรือระยะของมะเร็งเต้านม มะเร็งเต้านมระยะแรกมะเร็งยังคงอยู่เฉพาะในเต้านม ต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ยังไม่มีการลุกลามไปนะคะ หมายความว่ามักจะคลำก้อนผิดปกติที่เต้านมไม่ได้แต่ และก็ยังไม่มีการกระจายไปที่อวัยวะส่วนอื่นนะคะ มะเร็งเต้านมระยะลุกลามคือระยะนี้มักจะมีค่อนข้างมากนะคะ ก็คือก้อนเนี่ยมีขนาดใหญ่มากขึ้นละมากกว่า 5 เซน แล้วก็มีการลุกลามไปยังต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้หรือคลำไปก้อนที่รักแร้ก็เจอนะคะ ยิ่งถ้าใหญ่มากหรือติดกับเนื้อเยื่อข้างใต้นะคะ แล้วก็ยังไม่มีการแพร่กระจายไปอวัยวะห่างไกลนะคะ อันนี้เป็นระยะลุกลาม ระยะเต้านมระยะแพร่กระจายไปแล้ว คือมีการแพร่กระจายของมะเร็งไปยังอวัยวะห่างไกล เช่นปอดตับกระดูกสมองเป็นต้นนะคะ อันนี้คือ 3 ระยะนะคะที่เจอแล้วก็มักใช้คำทับศัพท์นะคะเพื่อให้รู้กันนะคะ การตรวจคัดกรองสำหรับมะเร็งเต้านม เนื่องจากมะเร็งเต้านมสามารถรักษาให้หายขาดได้ถ้าพบตั้งแต่ระยะแรกๆ ดังนั้น การตรวจแต่เนิ่นๆนะคะ คือหัวใจสำคัญจำเลยนะคะ ว่าถ้าเห็นผิดปกตินะคะ เราก็ควรที่จะไปพบแพทย์แล้วก็ให้ได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้อง ถ้าตรวจเจอแต่เนิ่นๆรักษาให้หายขาดได้นะคะ อันดับแรกก็คือเราจะต้องรู้ว่ามีการตรวจเต้านมด้วยตนเองได้นะคะ หรือการตรวจเต้านมโดยแพทย์ หรือการตรวจเต้านมด้วยเครื่องเมมโมแกรมนะคะ การตรวจเต้านมด้วยตนเองเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ระยะเวลาที่เหมาะสมในการตรวจเป็นสิ่งสำคัญ วันนี้เราก็จะต้องมารู้กันนะคะว่าการตรวจเต้านมด้วยตนเองควรตรวจหลังหมดประจำเดือน เนื่องจากเต้านมจะลดความตึงลงแล้วก็คลำได้ง่ายกว่านะคะ ส่วนตรวจช่วงมาประจำเดือนไม่แนะนำเพราะว่าเต้านมจะคัดตึงแข็งนะคะ อาจจะเจอก้อนแล้วเราก็ตกใจนะคะ ขั้นตอนในการตรวจก็หันหน้าที่หน้ากระจกนะคะ ถอดเสื้อผ้าออกให้หมดก็ดูเต้านมสองข้างว่าเท่ากันไหมยืนตัวตรงๆนะคะ หัวนมอยู่ในระดับเดียวกันไหมนะคะ ก็ดูว่า ความสูงความ ความสูงของหัวนมนะคะ กับฐานนมเป็นยังไงเท่ากันไหมนะคะ ผิวเต้านมมีรอยบุ๋มหรือมีแผลอะไรเกิดขึ้นไหม หรือผิดปกติหรือไม่นะคะ หัวนมบุ๋มลงไปผิดปกติหรือเปล่านะคะ คลำนะคะ คราวนี้ก็อาจจะทำในท่านอนก็ได้ โดยเอาแขนข้างที่จะ ตรวจด้านใดด้านนั้นนะคะ รองไว้ใต้ศีรษะนะคะ ก็คือเอาผ้าเล็กๆมารองบริเวณหัวไหล่เพื่อให้ตรวจได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือให้เป็นระนาบเดียวกันนะคะ ถ้าเราตรวจข้างขวานะคะ เราก็จะต้องเอามือขวาขึ้นนะคะ ที่ศีรษะนะคะ แล้วก็หาผ้าเล็กๆหนุนหัวไหล่ไว้ แล้วก็ค่อยตรวจค่อยคลำนะคะ การคลำเต้านมก็ให้คลำวนนะคะ เป็นก้นหอย แล้วก็คลำเป็นส่วนๆของเต้านมไปแล้วแต่ความถนัด โดยหลักการก็คือคลำให้ทั่วเต้านม ถ้าสัมผัสพบก้อนสะดุดมือผิดปกตินะคะ ให้ไปพบแพทย์เพื่อตรวจยืนยันนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ถูกต้อง แล้วก็ลองบีบน้ำดูนะคะว่ามีของเหลวออกมาไหมจากหัวนมนะคะ มีเลือดหรือมีอะไรผิดปกติหรือมีกลิ่นผิดปกติไหมนะคะ ต่อมาก็คือการตรวจเต้านมด้วยแพทย์นะคะ ก็คือเมื่ออายุมากกว่า 30 ปีขึ้นไปแพทย์ก็จะ ให้ตรวจเต้านมโดยพบแพทย์ประมาณ 6 เดือนต่อครั้งนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าตัวเองไม่พลาด นะคะ ในกลุ่มเสี่ยงเนาะ กลุ่มเสี่ยงที่ควรจะไปพบแพทย์ให้บ่อยขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราตรวจเต้านมแล้ว เต้านมด้วยตนเองแล้วพบความผิดปกติ เราก็ต้องไปพบแพทย์ให้เร็วขึ้นนะคะ อย่าเพิกเฉยหรืออย่านิ่งนอนใจนะคะ เพราะว่าเหมือนที่บอกไว้ว่า มะเร็งเต้านมเจอระยะแรกๆรักษาให้หายขาดได้นะคะ ต่อไปการตรวจเต้านมด้วยเครื่องเมมโมแกรม เครื่องนี้เป็นเครื่องเอ็กซเรย์แบบพิเศษที่มีฐานรองรับเต้านมและมีฝาอีกด้านหนึ่งมาประกบลงมานะคะ วิธีนี้แพทย์จะให้ทำนะคะ เมื่อเห็นความผิดปกติที่ชัดเจน โดยความผิดปกติที่พบเนี่ยจากเครื่องเมมโมแกรมเนี่ยจะระบุได้เลยนะคะว่าการมีหินปูนแบบละเอียดอยู่ในเต้านม พบก้อนที่มีลักษณะแข็งเป็นต้น การตรวจเมมโมแกรมอาจตรวจด้วยการทำการตรวจด้วยคลื่นความถี่สูง หรือที่เรียกว่าอัลตราซาวด์เต้านมก็ได้นะคะ เพื่อดูให้ละเอียดอีกทีนึง นอกจากการตรวจเต้านมแล้วการทำเมมโมแกรมด้วยและอัลตราซาวด์ยังดูความผิดปกติที่เต้านมและก็รักแร้ได้อีกด้วยนะคะ อันนี้ก็คืออย่านิ่งนอนใจนะคะ ตรวจก็ตรวจให้ละเอียด การวินิจฉัยมะเร็งเต้านม การวินิจฉัยเบื้องต้นเมื่อตรวจทางรังสีวิทยาแล้วนะคะ การเจาะชิ้นเนื้อตรวจก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะยืนยันผล เมื่อตรวจพบก้อนที่เต้านมต้องไปพบแพทย์ทันที แพทย์จะซักประวัติตรวจร่างกายนะคะ ตรวจเต้านมอย่างละเอียด รวมไปถึงการคลำต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้และที่คอ พอตรวจเพิ่มเติมเนี่ยคุณหมอก็จะให้ตรวจเต้านมด้วยคลื่นเสียงและแมมโมแกรมเป็นวิธีที่ใช้เป็นประจำ หรือแพทย์อาจจะทำการตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ โดยชิ้นเนื้อที่ทำออกมานั้นจะถูกส่งไปห้องปฏิบัติการพยาธิวิทยาเพื่อวินิจฉัย เพื่อดูว่า มีมะเร็งหรือไม่ วิธีอีกหลายวิธีที่มีการนำชิ้นเนื้อไปตรวจตั้งแต่การเจาะดูดด้วยเข็ม หรือการเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจบางส่วนนะคะเขาเรียกว่า biopsy หรือการตัดทั้งชิ้นทั้งก้อนไปตรวจนะคะ ก็เป็น excisional biopsy นะคะ ก็คือตัดออกไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการรอยืนยันผลได้นะคะ เพราะว่าบางคนเข้าข่ายกลุ่มเสี่ยงนะคะ ก็ตัดออกไปได้หมดเลยก็มีนะคะ การเจาะดูดด้วยเข็ม วิธีนี้แพทย์จะใช้เข็มเล็กๆ เจาะเข้าไปในก้อนแล้วก็ดูดเซลล์มาตรวจ ถ้าก้อนนั้นมีน้ำก็สามารถดูดน้ำมาได้ด้วย การเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจบางส่วนก็คือเข็มที่ใช้เจาะจะใหญ่กว่าเข็มแบบวิธีแรก แล้วก็แพทย์จะฉีดยาชาเพื่อให้ชาก่อนทำวิธีนี้จะได้ชิ้นเนื้อในปริมาณพอสมควร วิธีนี้ดีตรงที่แพทย์พยาธิวิทยาสามารถวินิจฉัยออกมาได้ นะคะ นอกจากจะดูว่าเซลล์ผิดปกติเป็นมะเร็งหรือไม่ ยังสามารถดูว่ามะเร็งนั้นลุกลามไปยังอวัยวะเนื้อเยื่อข้างๆด้วยหรือไม่ทำให้บอกได้ว่ามะเร็งเต้านมนั้นเป็นแบบเริ่มแรกหรือยังไม่ลุกลาม หรือลุกลามไปแล้วนะคะ การตัดทั้งก้อนไปตรวจเป็นการผ่าตัดเล็กนำก้อนทั้งก้อนไปตรวจทางพยาธิวิทยานะคะ เพื่อหา ระดับของความผิดปกติที่เกิดขึ้นว่าอยู่ในระยะใดนะคะ หลักการรักษามะเร็งเต้านมค่ะ การรักษามะเร็งเต้านมอาศัยทีมแพทย์ในสาขาต่างๆนะคะ ต้องปรึกษาและวางแผนให้ดีที่สุด เช่นศัลยแพทย์นะคะ รังสีแพทย์ อายุรแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคมะเร็งมาร่วมกันวางแผน การรักษาที่ดีที่สุดและเหมาะสมสำหรับผู้ป่วยแต่ละราย โดยปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกวิธีการรักษาของแพทย์ก็เช่น ขนาด ตำแหน่งและลักษณะของเซลล์มะเร็ง ระยะโรคและการกระจายของมะเร็ง อายุและสุขภาพของผู้ป่วย ตัวรับฮอร์โมนของร่างของมะเร็งนะคะ แล้วก็ภาวะก่อนหรือหลังหมดประจำเดือนนะคะ ก็เป็นตัวตัดสินใจ นะคะว่าคุณหมอจะใช้วิธีการแบบไหนในการรักษานะคะ ปัจจัยที่บ่งบอกความรุนแรงของเนื้องอกก็เช่นกลุ่มยีนนะคะ ยีน Human X Spidermal นะคะ Growth Factor Receptor 2 นะคะ ก็คือ HER2 กลุ่มยีนนี้จะบอกถึงความรุนแรงของเนื้องอกที่มีที่พบเจอได้นะคะ การรักษาเฉพาะที่นะคะ local treatment ก็คือได้แก่การผ่าตัดและการฉายรังสีเพื่อควบคุมรอยโรคที่เต้านมและ รักแร้นะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือ จะบอกได้ว่ามะเร็งเต้านมจะหายได้นั้น จะต้องผ่าตัดนำก้อนมะเร็งออกไปจากร่างกายไปให้จนหมดนะคะ การรักษาที่ครอบคลุมรอยโรคทั้งร่างกายได้แก่เคมีบำบัดหรือยาต้านฮอร์โมน เพื่อควบคุมระดับเซลล์มะเร็งที่อาจจะมีการกระจายไปยังส่วนอื่นๆของร่างกายนะคะ นี่ก็คือการรักษาเฉพาะที่ local treatment นะคะ ต่อมาการรักษามะเร็งเต้านมด้วยยาที่ออกฤทธิ์ฆ่าทำลายเซลล์มะเร็งได้ทั่วทั้งร่างกาย การรักษาแบบนี้นะคะเป็น systemic นะคะ มีได้ทั้งแบบยาฉีดยารับประทานหรือยาฉีดเข้าใต้ผิวหนังหรือกล้ามเนื้อ โดยหลักของการรักษาก็คือเมื่อยาเข้าไปในร่างกายจะไปทำลายเซลล์มะเร็งนะคะ ไม่ว่าเซลล์มะเร็งนั้นจะอยู่ในอวัยวะใดก็รักษาแบบ systemic นี้นะคะ ประกอบด้วยยากลุ่มดังต่อไปนี้ก็มียากลุ่มเคมีบำบัดนะคะ ยาต้านฮอร์โมน ยารักษาด้วยยาพุ่งเป้านะคะ หรือยากลุ่มภูมิต้านทานนะคะ บำบัดนะคะ เป็นการรักษาแบบใช้ภูมิต้านทานบำบัดนะคะ ตัวสุดท้าย สิ่งสำคัญที่ต้องทราบนะคะ ก็คือ การเลือกยาที่จะรักษามะเร็งนั้นอาจมีความแตกต่างกันในคนไข้แต่ละคน เพราะถึงแม้ว่าคนไข้จะเป็นมะเร็งชนิดเดียวกัน แต่รักษาการกลายพันธุ์ของเซลล์มะเร็งอาจมีความแตกต่างกันไปนะคะ ดังนั้นการตรวจหาว่าการกลายพันธุ์ในเซลล์มะเร็งของคนไข้ด้วยนะคะ การตรวจด้วยยีนมะเร็งอย่างครอบคลุมนั้นจะช่วยให้แพทย์และคนไข้ร่วมกันวางแผนการรักษาหรือเลือกยาที่เหมาะสมที่สุดให้กับคนไข้อย่างเหมาะสมนะคะ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญจริงๆนะคะก็คือการรู้ยีนของเซลล์มะเร็งนะคะ สรุปทางเลือกในการรักษาเซลล์มะเร็งก็คือ 1 ก็เป็นการผ่าตัด 2 ก็เป็นรังสีบำบัด 3 ก็คือเคมีบำบัด 4 ก็คือการรักษาโดยใช้ฮอร์โมน 5 ก็คือการใช้ยาที่ออกฤทธิ์เฉพาะเจาะจงต่อเซลล์มะเร็งนะคะ เขาเรียกว่า targeted นะคะ therapy นะคะ เป็นลำดับที่ใช้ในการรักษามะเร็งเต้านมนะคะ ต่อมาค่ะ ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมควรทานอาหารอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอาหารกลุ่มนี้ก็จะทำให้เราหลีกเลี่ยงนะคะ เพื่อจะไม่ให้สารก่อมะเร็งเพิ่มขึ้นในร่างกายได้ ดังนั้นเราควรรู้แล้วก็ทุกท่านก็ควรพึงระวังนะคะ เพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือเซลล์มะเร็งมีได้ในทุกคนนะคะ เพราะว่าจากอาหารที่เราบริโภคเข้าไป ยิ่งบริโภคสารก่อมะเร็งเข้าไปเยอะก็มีโอกาสที่ ถ้าเกิดภูมิต้านทานในอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งเสื่อมลงหรือมีปัญหาเซลล์มะเร็งก็จะไปเกาะอวัยวะนั้น และสุภาพสตรีก็จะมีมากในบริเวณเต้านมที่เป็นส่วนเสี่ยง นะคะ ส่วน มดลูกก็เป็นลำดับต่อไป ก็จะนำเสนอสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นสุ่มเสี่ยงในกลุ่มของมะเร็งเต้านมก่อน คลิปถัดไปก็จะเป็นท่าบริหารในกรณีที่ตัดเต้านมไปแล้ว นะคะ แล้วก็การฟื้นฟูตัวเองหลังทำการผ่าตัดเต้านม หลังให้เคมีบำบัดนะคะ หลังการฉายแสง เพราะว่าเนื้อหาเหล่านี้เป็นเนื้อหาที่จำเป็นสำหรับการดูแลผู้ป่วย แล้วก็การส่งเสริมสุขภาพจิตที่ดีของผู้ป่วยที่ได้เป็นมะเร็งแล้ว นะคะ เพื่อให้ผู้ป่วยมีกำลังใจแล้วก็ดูแลตนเองอย่างถูกต้องไม่ให้มีการลุกลามของมะเร็งจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง นะคะ แล้วก็เป็นการป้องกันตนเองอย่างยั่งยืนด้วยนะคะสำหรับตอนนี้เรามาเรียนรู้กันก่อนค่ะว่าการรับประทานอาหารเพื่อจะปกป้องนะคะ แล้วก็ทำให้ผู้ป่วยที่สมมติเป็นมะเร็งแล้วเนี่ยนะคะ ดูแลตนเองได้อย่างถูกต้องมากขึ้นอย่างไรนะคะ ก็คือข้อที่1เรารับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ก่อน อันนี้สำคัญ ข้อที่2เราเลือกรับประทานอาหารให้หลากหลาย แล้วก็หมั่นหมุนเวียนรายการอาหารแต่ละมื้อให้มีความสมดุลนะคะ แล้วก็ไม่เบื่อไม่ซ้ำซากนะคะ ต่อมานะคะก็หลีกเลี่ยงอาหารหมักดองและแปรรูป เช่นไส้กรอกหมูยอปลาสลิดปลาเค็มนะคะ ผักหรือผลไม้ดองแช่อิ่มนะคะ ซึ่งอาจจะมีสารปนเปื้อนหรือสารพิษในกระบวนการผลิตนะคะ ต่อมาเราต้องลดการบริโภคอาหารกลุ่มลมควันหรือปิ้งหรือย่างจนไหม้เกรียมนะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้เป็นสารก่อมะเร็งได้ง่ายมาก อันดับที่5ก็คือเลือกรับประทานข้าวนะคะ หรือแป้งที่ไม่ผ่านการขัดสี เช่นข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีตนะคะ แทนข้าวแป้งขัดขาว เพื่อให้ร่างกายได้รับใยอาหารวิตามินและเกลือแร่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ เราต้องหลีกเลี่ยงการบริโภคอาหารที่มีน้ำตาลสูง เนื่องจากอาหารที่ให้พลังงานสูงเสี่ยงต่อการที่ได้รับพลังงานเกินความต้องการของร่างกายแล้วทำให้เราอ้วนมากขึ้นนั่นเองนะคะ เลือกรับประทานอาหารเนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำ เช่นปลาหรือไข่ขาว หากรับประทานเนื้อหมูหรือเนื้อไก่ให้เลาะส่วนที่เป็นไขมันหรือหนังออกซะนะคะ แล้วก็ต่อมาวิธีที่8ก็คือปรุงอาหารด้วยการอบนึ่งผัด ต้มแทนการทอด และใช้น้ำมันพืชปรุงอาหารในปริมาณที่เหมาะสมคือ 1-2 ช้อนชาต่อวันก็พอค่ะ ข้อที่9หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง หรือไขมันอิ่มตัวเยอะนะคะ รวมทั้งอาหารที่มีไขมันแฝง เช่นกลุ่มไขมันทรานหรือกลุ่มของเบเกอรี่และไอศครีมนะคะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่ทำให้ พบอุบัติการณ์ของการเกิดมะเร็งมากขึ้นในอาหารกลุ่มนี้นะคะ ต่อมานะคะ รับประทานผักและผลไม้เป็นประจำ เนื่องจากผักและผลไม้เป็นอาหารที่มีวิตามินเกลือแร่และสารต้านมะเร็งสูง โดยเลือกรับประทานผักและผลไม้ให้หลากหลาย สามารถรับประทานผักผลไม้ได้แบบไม่จำกัดเลยนะคะ เลือกรับประทานผลไม้ที่รสไม่หวานจัด พร้อมทั้งดูแลเรื่องความสะอาด มีการแช่ล้างผักให้เหมาะสม เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีการใช้สารเคลือบนะคะ เพื่อไม่ให้ผลไม้เน่าเสียเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ซึ่งมีผลต่อร่างกายและเป็นสารก่อมะเร็งด้วยนะคะ ต่อมาเนื่องจากถั่วเหลืองมีสารไอโวฟลาโวนนะคะ ซึ่งออกฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนเพศหญิง และมะเร็งเต้านมจัดเป็นมะเร็งที่มีความสัมพันธ์กับฮอร์โมน ปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลยืนยันชัดเจนหรอกนะคะ เกี่ยวกับอันตรายของถั่วเหลืองต่อมะเร็งเต้านมนะคะ ดังนั้นผู้ป่วยมะเร็งเต้านมจึงไม่ควรรับประทานถั่วเหลืองในความเข้มข้นสูง ควรรับประทานเป็นเต้าหู้หรือนมถั่วเหลืองไม่เกิน1แก้วต่อวันนะคะ ก็คือประมาณ 250 ซีซีต่อวันนะคะ โดยผู้ป่วย ต้องพยายามรักษาตัวหรือน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม ไม่ควรปล่อยตัวเองให้น้ำหนักตัวเยอะนะคะ แล้วก็ไม่ควรลดน้ำหนักในระหว่างการรักษา เพราะอาจจะมีผลข้างเคียงนะคะ ที่อาจจะควบคุมปริมาณอาหารบางชนิดจนเกิดภาวะโภชนาการขาดหรือทุพโภชนาการนั่นเองนะคะ และเกิดผลเสียต่อการรักษาได้นะคะ เพราะว่าเราต้องควบคุมยาตามน้ำหนักตัวด้วยนะคะ ผักและผลไม้เป็นแหล่งของสารต้านมะเร็ง ผักและผลไม้นะคะ เป็นแหล่งของสารพฤกษเคมี หรือสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด เช่นกลุ่มวิตามินซี วิตามินอ e, แคโรทีนอยด์นะคะ ซีลีเนียมนะคะ มีงานวิจัยพบว่าการรับประทานผักและผลไม้มากขึ้น ก็ช่วยลดโอกาสการกลับเป็นซ้ำ หรือเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตของผู้ป่วยโรคมะเร็งมากขึ้น โดยเฉพาะมะเร็งเต้านมนะคะ ต่อมาค่ะ ผู้ป่วยจะพบสารพฤกษเคมีก็คือสารนี้จะประกอบอยู่ในพืชนะคะ ที่ทำให้เกิดสีสันสดใสนะคะ ก็สีต่างๆเหลืองแดงเขียวส้มนะคะ ม่วง เกิดกลิ่นแล้วก็รสชาติเฉพาะของผลไม้ผักและธัญพืช มีฤทธิ์ช่วยป้องกันนะคะ มี DNA ไม่ทำให้ถูกทำลายจนเกิดโรคภัย กระตุ้นภูมิคุ้มกันและเอนไซม์ที่ต่อสู้กับการอักเสบ นอกจากนี้สารพฤกษเคมียังมีตัวช่วยรักษาสมดุลของระดับฮอร์โมน จึงช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งที่เกี่ยวกับระบบฮอร์โมน เช่นมะเร็งเต้านมเป็นต้นนะคะ สารพฤกษเคมีนี้มีหลายชนิดที่ทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เดี๋ยวหมอก็จะยกตัวอย่างให้ทราบนะคะ ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดความเสื่อมของเซลล์มะเร็ง แล้วก็โรคเรื้อรังต่างๆนะคะ ดังนั้นเราต้องรู้ทันนะคะว่ากลุ่มไหนดีกลุ่มไหนไม่ดีนะคะ มีในกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญก็อยู่ในกลุ่มวิตามินซี พบมากในผักผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายนะคะ ส้มฝรั่งกะหล่ำปีนะคะ ช่วยเพิ่มปริมาณการสังเคราะห์คอลลาเจนในร่างกาย ยับยั้งการกลายพันธุ์ของเซลล์นะคะ แล้วก็การสังเคราะห์โปรตีนที่ผิดปกติในร่างกาย จนนำไปสู่การสร้างเซลล์มะเร็ง เราต้องยับยั้งไว้นะคะ ในกลุ่มนี้ แต่วิตามินซีช่วยได้ค่ะ นะคะ วิตามิน E พบมากในข้าวสาลีและพืชตระกูลถั่ว ช่วยป้องกันการสร้างอนุมูลอิสระนะคะ จากกรดไขมันไม่อิ่มตัวในร่างกาย ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิต้านทาน แล้วก็ลดการเกิดเนื้องอกที่จะกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ นี่คือวิตามิน E ที่ช่วยได้ก็อยู่ใน ข้าวสาลีและพืชตระกูลถั่วนะคะ ต่อมาแคโรทีนค่ะ แคโรทีนเนี่ยจะอยู่ในผักผลไม้ที่มีสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียวนะคะ เช่นกล้วย ส้ม มะละกอ แครอท มะเขือเทศ ผักบุ้งนะคะ กลุ่มนี้นะคะ เมื่อรับประทานแคโรทีนเข้าไปร่างกายจะย่อย แล้วก็นำไปอยู่ในรูปของวิตามิน A หรือเบต้าแคโรทีน หรือแคโรทีนอยด์ที่เรารู้จักนั่นเอง ซึ่งมีคุณสมบัติในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบภูมิต้านทานของร่างกาย ช่วยเพิ่มและกระตุ้นการผลิตนะคะ ให้เม็ดเลือดขาวนะคะ มีปริมาณมากขึ้น ต่อมาอยู่ในกลุ่มของซีเลเนียม ซีเลเนียมเนี่ยพบมากในข้าวสาลีหอยนางรมและปลาทูน่า ผู้ป่วยมักมีระดับของซีเลเนียมในร่างกายต่ำกว่าปกตินะคะ โดยเฉพาะคนที่ รักษาตามกระบวนการของมะเร็งเต้านมมาแล้วนะคะ มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภาวะพร่องหรือ โภชนาการขาดหรือทุพโภชนาการนั่นเองนะคะ หัวใจสำคัญก็คือว่าเราในคนปกติ ซึ่งเราก็มีสารก่อมะเร็งอยู่ในร่างกายนี่แหละ แต่เราจะเรียนรู้หาวิธีการทานอาหารให้เป็นยาเพื่อบำบัด เซลล์มะเร็งผิดปกติได้ไหม นะคะ เพราะว่าบางที ภาวะอาหารที่เราบริโภคเข้าไปที่มันเป็นพิษนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็น1ก็คือของหมักดองนะคะ2ก็คือ จากอาหารที่มีการ ย่างปิ้งนะคะที่ไหม้นั่นเองนะคะ หรือการใช้น้ำมันทอดซ้ำนะคะ หรือกลุ่มไขมันทรานที่ทำให้มีโอกาสเพิ่มการเป็นมะเร็งมากขึ้นนะคะ ดังนั้นถ้าเรานะคะเรียนรู้จุดนี้ปุ๊บ เราทานอาหารกลุ่มที่ต้านการอักเสบ นะคะ ต้านสารอนุมูลอิสระ และทำให้โปรตีนต่างๆไม่สังเคราะห์ตัวเองเป็นเซลล์ผิดปกตินะคะ ถ้าเราเลือกทำได้เราก็จะห่างไกลแล้วก็แข็งแรงนะคะ ห่างไกลจากการเป็นมะเร็งทุกระบบได้เลย วันนี้ข้อมูลทั้งหลายเหล่านี้คิดว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับกลุ่มที่คิดว่าตัวเองกลัวแล้วก็กังวลเรื่องการเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ และที่สำคัญค่ะ เมื่อเรารู้ทันมะเร็งแล้วนะคะ เราก็ต้องฝาก ติดตามต่อนะคะ ในคลิปต่อไปเนี่ยก็คือในกลุ่มที่เขาเป็นแล้ว แล้วเขาทำการรักษาทันท่วงที และเขาไม่อยากให้มันมีการรุกรามไปอวัยวะอื่นๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีเกี่ยวกับท่าบริหารนะคะ ของการออกกำลังกายมะเร็งนะคะ เต้านมที่ตัดไปแล้วนะคะ เพื่อป้องกันข้อไหล่ติดนะคะ แล้วก็จะมีวิธีการนะคะ เพื่อบำรุงตัวเองนะคะ จากอาหารเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ ในกรณีของการรักษาแต่ละระบบไม่ว่าจะเป็นการให้เคมีบำบัดการผ่าตัดก็ดีนะคะ หรือการฉายแสงก็ดีมักจะมีข้อควรระวังอะไรบ้าง เดี๋ยวจะมาเสริมเพิ่มเติมเป็นข้อมูลให้ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ติดตามหมอปอได้ที่ดร.วริศราดาวันนะคะ YouTube Hug Health and Herb แล้วก็ Line แอดสแกน QR Code ตัวนี้เพื่อสอบถามปัญหาด้านสุขภาพได้นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรนะคะก็ติดตามแล้วก็สอบถามได้นะคะ เพราะว่าเหมือน Line แอดเนี่ยก็เป็นภูมิปัญญาของหมอพื้นบ้านและแพทย์แผนไทยบวกกับแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ ที่จะบูรณาการเพื่อช่วยในการส่งเสริมให้ทุกท่านสุขภาพดีห่างไกลจากโรคต่างๆนะคะ เพราะว่าทางหมอปอก็เป็นสาขาที่ 3 ของวัดคีรีวงศ์ในการส่งเสริมให้ทุกท่านได้ใช้สมุนไพรให้เป็นยา เป็นนวัตกรรมอาหารดูแลสุขภาพนะคะ เพราะสุขภาพดีเราไม่มีขายหรอกค่ะ ถ้าเราอยากได้เราต้องขวนขวายเอา และที่สำคัญนะคะ เราปกป้องตนเองได้ไหมนะคะ แล้วเราเข้าใจ อุบัติการของการเกิดมะเร็งได้ไหม ถ้าเราเข้าใจปุ๊บเราหลีกเลี่ยง เราก็ทำให้ความเสี่ยงของเราลดลงนะคะ ก็วันนี้ก็คิดว่าข้อมูลที่รวบรวมมา ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะคะ แต่ก็ตั้งใจรวบรวมมาเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจว่ามะเร็งเต้านมเป็นโรคที่รู้ทันป้องกันได้นะคะ แล้วก็เราก็หลีกเลี่ยงอาหารนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตัวอย่างถูกต้อง แล้วเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงไหมนะคะ ก็จะมีข้อมูลให้ทุกท่านหมดแล้ว ถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กดไลค์ให้หน่อยนะคะ ถ้าคิดว่าใช่ก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆรู้กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นสะพานบุญให้ทุกท่านได้เรียนรู้สิ่งดีๆไปร่วมกัน วันนี้หมอปอก็ขอขอบคุณทุกท่านและขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ